สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย
นิยายเสียงเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดยคาวิเซสิ บทที่เจ็ด ขออยู่ข้างๆนะคะ ในที่สุดช่วงเวลาของค่ำคืนนี้ก็ไหลมาจนถึงขั้นตอนการประกาศรางวัล ซีรีส์ที่พราวแสดงนำร่วมกับพระเอกมาแรงอย่างไอซ์ก็ทำให้เธอต้องแบกกระโปรงก้าวขึ้นเวทีอีกครั้ง อันที่จริงซีรีส์ที่พราวแสดงได้เข้าชิงรางวัลไม่น้อยเลยและยังมีรางวัลเพลงประกอบกับรางวัลนักแสดงสมทบอีกด้วย ชื่อของพราวอยู่ในหลายรายการ จนผู้ใหญ่ที่เป็นปลื้มเธอต่างภูมิใจน้ำตาปริ่มเลยทีเดียว ส่วนพราวก็เดินขึ้นลงเวทีมาสองสามรอบแล้ว หนนี้ก็ยังได้ขึ้นไปอีก ทำเอากล้ามแขนของเธออาจจะบึ้ม เพราะการแบกกระโปรงก็เป็นได้ อย่างเวอร์ จับให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ใจมันอยากจะหาเรื่องใกล้ชิดกันก็คงเป็นไปประมาณนี้ ในที่สุดลีก็มีโอกาสได้เข้าใกล้พราวบ้าง จากการที่เธอเสนอหน้าไปรับพราว ระหว่างเดินขึ้นเวทีมา ชายกระโปรงของพราวที่ไอซ์กำลังจะคว้าไปถือไว้ ถูกพราวโบกมือปฏิเสธทันควัน นั่นเป็นเพราะเธอไม่อยากให้ไอซ์ต้องลำบาก ขอแค่เธอมีหลักยึดอย่างลีอยู่ข้างๆกันเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยไอซ์ยังดื้อช่วยยกชายกระโปรงให้อยู่ดี นั่นทำเอาพราวที่กำลังยิ้มหวานให้ลี พร้อมควงแขนการประคองร่างอยู่ ถึงกับหุบยิ้มฉับพลัน แม้บนหน้าของไอซ์จะประดับรอยยิ้มอยู่ก็ตาม ทว่าท่าทางเหมือนอยากจะรุ่มร่ามกับพราวให้ได้ ทำเอาทั้งสองสาวเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล ลีไม่พอใจอย่างถึงที่สุดกับสายตาและท่าทางอย่างกับจะคุกคามกันโจ่งแจ้ง ทั้งที่ในงานมีคนไม่น้อยกว่าพันชีวิตไหนจะสายตาคนที่ชมถ่ายทอดสดผ่านกล้องอยู่อีกนับหมื่นคน แต่ดูเหมือนไอซ์จะไม่แคร์ใครเลยทั้งสิ้น พราวที่ปล่อยแขนลีแล้วพยายามเดินต่อไปอย่างรวดเร็ว เดินดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลียิ้มหวานแล้วแย่งชายกระโปรงของพราวมาจากมือของไอซ์พร้อมพูดจาดูสุภาพดี ทั้งที่ใจจริงเธออยากจะกระชากมันกลับมาแรงๆแล้วเอากระดานสคริปต์ในมือตีเข้าที่หน้าเขาให้ตาแตกไปเลยด้วยซ้ำ <laughs> เสียงเหยียดลีเล็กน้อยจากในลำคอของไอซ์ทำเอาลีรู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน พราวเองก็ประหลาดใจว่าทำไมไอซ์ถึงเป็นแบบนี้ได้ จนกระทั่งเธอเพิ่งนึกออกว่าระหว่างการถ่ายทำซีรีส์กับไอซ์ การที่เขาไม่เคยแสดงพฤติกรรมรุ่มร่ามแบบนี้ออกมาเป็นเพราะกิ๊กของเขามีอยู่เต็มกองตอนนี้บรรดากิ๊กไม่ได้ตามเขามางานด้วยหรือเปล่านะ ไอซ์ถึงได้เริ่มทำตัวรุ่มร่ามใส่กันเมื่อมีโอกาส หรือเป็นเพราะเขาอยากทิ้งกิ๊กพวกนั้นแล้วถึงได้หาเรื่องกันแบบนี้ เชิญเลยค่ะ พราวที่ยิ้มหวานพร้อมชูรางวัลขึ้นโชว์อย่างภูมิใจเธอเดินไปหาลีแล้วหยุดยืนอยู่ตรงจุดที่ลีชี้ ไอซ์ที่คว้าเอาถ้วยรางวัลมาแล้วเช่นกันก็เดินตามพราวมาอย่างติดๆกันเรียกได้ว่าอยากจะสิงพราวเข้าให้แล้วก็เป็นได้ ติดที่ว่ากระโปรงของพราวมันบานกว้างพอสมควรจึงช่วยกั้นระยะห่างจากไอซ์ได้ระดับหนึ่งอีกทั้งใครบางคนที่มายืนแทรกตัวอยู่อย่างไม่แคร์สื่อพอๆกับไอซ์ มันทำเอาพราวอดกั้นยิ้มเอาไว้ไม่อยู่ ลีที่ชี้จุดให้พราวยืนดันเอาตัวเองมายืนถัดจากพราวพร้อมประกาศเสียงดำเนินงานต่อไป ไอซ์ที่อยากใกล้ชิดพราวแต่โดนลีมาขวางขนาดนี้ก็ได้แต่เหลือบตามองลีอย่างไม่พอใจ สีหน้านั้นคงอยู่แค่เสี้ยววินาทีก่อนที่จะกลับมายิ้มเก๊กหล่อเหมือนเดิม หัวหน้าพิธีกรแทบเป็นลมกับการกระทำนี้ของลี ถึงอย่างนั้นนักแสดงคนอื่นที่ร่วมกับซีรีส์เดียวกันซึ่งขึ้นเวทีมารับรางวัลด้วยต่างพากันยิ้มแล้วทำเป็นไม่สนใจความชุลมุนเล็กน้อยระหว่างพาวกับลีและไอซ์ ผู้กำกับซีรีส์ที่ต้องกล่าวอะไรเล็กน้อยก็แทบแปลงร่างกลายเป็นแรปเปอร์เพราะถ้าขืนยืนกันอยู่นานกว่านี้คงอึดอัดมากยิ่งกว่าเดิม พราวที่ไม่อยากให้ลีโดนว่าแรงกว่านี้เธอทำท่ายืนเซแล้วเอื้อมมือไปจับแขนลีไว้ นั่นทำให้สตาฟพากันซุบซิบว่าสงสัยพราวจะปวดเท้ามากเธออาจจะได้รับบาดเจ็บตอนที่ล้มเพราะผู้ช่วยดึงรั้งกระโปรงกันไปมาคราวนั้น เพียงเท่านี้ลีก็มีเหตุผลอธิบายกับคนอื่นแล้วว่าทำไมต้องยืนติดพราวขนาดนี้ นั่นก็เพื่อช่วยเป็นหลักยึดให้พราวนั่นเอง แต่เมื่อทุกคนรับรางวัลเสร็จแล้วต้องลงจากเวที ลีกลับตัดสินใจทำในเรื่องที่หัวหน้าทีมพิธีกรคงเป็นลมไปได้แน่นอนแล้ว ลำดับต่อไปเป็นการประกาศรางวัลนักแสดงขวัญใจมีรายชื่อคุณพราวเข้าชิงอีกแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญคุณพราวทางด้านนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ พราวชิงพูดขอบคุณใส่ไมค์แล้วเดินตามลีไปยืนอยู่ตรงมุมข้างเวที โดยปกติแล้วมีแค่พิธีกรดำเนินงานเท่านั้นที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ ส่วนผู้ได้รับรางวัลคนอื่นต่างขึ้นมาแล้วเดินลงไปกันทั้งนั้น ทว่าตอนนี้พราวกลับยังยืนอยู่บนเวทีหลา รางวัลในมือพราวมีสตาฟนำลงไปส่งให้ผู้ช่วยของเธอที่ยืนอยู่มุมหนึ่งของโถง เมื่อจอภาพขนาดใหญ่บนเวทีฉายรายชื่อคนที่ได้เข้าชิงรางวัล ลีส่งกระดานสคริปต์ไปไว้ในมือเดียวกันกับที่ถือไมค์ส่วนอีกมือที่ว่างแล้วก็ได้จับมือของพราวซึ่งเอื้อมมากระตุกเดรสของเธอเล่นเอาไว้ พราวยอมหยุดมือซนเมื่อโดนลีกุมมือกันเอาไว้แน่น อันที่จริงแล้วสีหน้าไม่พอใจกับอาการหวงจนหาเรื่องมายืนแทรกตัวตามติดเธอแบบนี้เป็นครั้งแรกที่พราวเห็นแล้วรู้สึกอยากหยิกแก้มใครสักคนอย่างเอ็นดู และเป็นครั้งแรกที่ทำให้พราวรู้สึกอยากทำอะไรตามใจตัวเองสักครั้งโดยไม่แคร์สายตาใครทั้งนั้น มือที่จับกันอยู่นี้เองยิ่งตอกย้ำความรู้สึกชอบชัดเจนในใจถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเห็นชัดเจนมากหรอกถ้าไม่สังเกตให้ดีจริงๆเพราะกระโปรงชีฟองของพราวมันบดบังมือที่จับกันเอาไว้ได้อยู่ และแสงบนเวทีก็สลัวไม่ชัดเจนนัก แต่น่าเสียดายที่ถ้ามีใครสักคนจะหอมแก้มกันสักฟอด มันก็ยังเห็นชัดพอ นั่นทำให้พราวได้แต่ใช้สายตาหอมลีเท่านั้นคนโดนมองด้วยสายตาเป็นประกายเริ่มรู้สึกไหววูบขึ้นมาอีกแล้วความรู้สึกนี้มันยากจะควบคุมจริงๆคิดว่าพราวจะได้รางวัลนี้ไหมคะ ไม่คิดค่ะเพราะคุณพราวได้แน่นอน พราวอยากได้อีกหลายรางวัลเลยค่ะ จะได้ยืนอยู่ตรงนี้นานๆพราวอยากเห็นคนน่ารักใกล้ๆไปนานๆเลย ลงจากเวทีไปแล้วก็นั่งส่องกระจกเอาสิคะ เท่านี้ก็เห็นคนน่ารักได้เต็มตาแล้ว หรือว่าพราวจะไปนั่งกับไอซ์ดีนะ ทำไมจะทำแบบนั้นคะ ใครใช้ให้เมื่อครู่นี้คุณลีห่วงพราวได้น่ารักขนาดนั้นกันล่ะคะ พราวอยากเห็นอีกจัง อย่าหาเรื่องให้ลีคลั่งดีกว่านะคะ คลั่งรักใครสักคนมันเหนื่อยจริงๆ แต่น่าแปลกที่ความเหนื่อยแบบนี้เป็นสิ่งที่ลีรู้สึกไม่อยากหยุดทำขอแค่พราวไม่รังเกียจเธอก็ไม่หวั่นที่จะต้องตามห่วงกันแบบนี้ไปนานๆ แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าขออย่าได้ต้องตามห่วงกันมากมายเลย ความปลอดภัยของพราวเป็นเรื่องที่ลีอ่อนไหวด้วยมากที่สุดแล้ว พราวไม่ทำแบบนั้นจริงๆหรอกค่ะ ข้างๆพราวไม่ควรเป็นใครอื่นทั้งนั้นนอกจากคุณลี พราวกระซิบบอก หลังจากนั้นลีก็ต้องเปิดไมค์ประกาศผลแล้วว่าใครคือคนที่ได้รับรางวัลขวัญใจกันแน่เพราะตอนนี้วิดีโอแนะนำรายชื่อผู้เข้าชิงเล่นไปจนจบแล้ว พราวที่ได้รับรางวัลเดินไปตรงกลางเวทีเพื่อรับช่อดอกไม้และถ้วยรางวัลเอาไว้ กระดาษทองโปรยลงมาจากข้างบนจนมันติดตามตัวตามผมไปหมด เดิมทีพราวอยากจะเอาออกเหมือนกันแต่มือไม่ว่าง นั่นทำให้เมื่อรับรางวัลแล้วพราวก็เดินเข้าไปหาลีทันที พราวขออยู่ข้างๆคุณลีนะคะ ยินดีค่ะ สตาฟยังคงเพียงเอาของรางวัลและช่อดอกไม้ของพราวลงจากเวที เป็นเพราะการชิงรางวัลรายการต่อไป พราวยังมีชื่อเข้าร่วมอยู่อีก วิดีโอแนะนำรายชื่อฉายขึ้นจอใหญ่อีกครั้ง ระหว่างนั้นลีมองสำรวจแล้วตั้งใจหยิบกระดาษทองออกจากตัวพราวให้จนหมด สีหน้าจริงจังขณะจ้องมองหาเศษกระดาษ มาทำให้พราวรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง จนเธอแทบเผลอรั้งตัวลีเข้ามากอดเอาไว้ น่าเสียดายที่ในความเป็นจริง พราวยังคงทำได้เพียงใช้สายตาโอบกอดลีเอาไว้เท่านั้น เอาแล้วสิ เหมยลี่ที่นั่งอยู่ล่างเวทีพึมพำออกมาแผ่วเบา ในใจรู้ดีว่าความผิดปกติระหว่างลีกับพราว คงเป็นเพราะมนต์พรมแดง ตำนานเอกของงานรับรางวัลนี้ มันเริ่มสำแดงฤทธิ์เข้าให้แล้วสิ นิยายเสียงเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดยข้าวไปเซซีสามารถทดลองอ่านได้บนเว็บไซต์ Readawrite เด็กดี และมีอีบุ๊กจำหน่ายบน เม็บ มาร์เก็ต ดอท คอม โดยมีตอนพิเศษติดไปด้วยนะคะสำหรับนิยายเสียงก็จะตัดทอนตามกฎของ YouTube นะคะ และไม่ได้อ่านตอนพิเศษให้ฟัง อย่างไรก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมกัน หากถูกใจก็กดไลค์และช่วยแชร์ด้วยจะดีมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้พบกันในคลิปต่อๆไปไม่มีพลาด หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ